เสร็จแล้วเสร็จแล้วการแน่นอน
พ่อใหญ่ตัวเพิ่นหมานปลาสะอีพี่น้องคนสองโตเลย อุ้ยผู้พี่น้องตัวปลาสะอีใหญ่เด้อพี่น้องนี่ปลามีราคาแพง ปลาสะอีปลาสะอีพี่น้องเอ้ย
โอ้พญาแลจัดระเบียบใหม่บ่
ปลาสะอีพี่น้อง
ผักไหนแล้วผักสีผักขาว
สองตัว สองตัวโอ้ก็ตัวเกือบ7-8 ขีดยกดูพี่สองตัวพูดพี่น้องสองตัวเด้ออยู่ในอันเกี่ยวเพิ่น
ลงมากระทั่งความมันสิตายก่อนหั่น
สองตัวสองตัวพี่น้องเอ
ตายมันสิตายได้ป้ลาน่ะหั่นราคาแพง
ย เออเกือบ2 โลพอได้หัน
โลเดียวหั่นเหรอ
ประมาณโลปลายอยู่ดอกได้อยู่ได้ตัวละ6 ขีดนะลูกพี่
บ่ถึง บ่ถึงบ่ถึง
มาถึงบ่
ตัวใหญ่หั่นสิครึ่งอยู่5
คุณพี่น้อง
ขีด
โอ้ ซุ่มปลาเปลี่ยนก็มีแต่แม่ใหญ่ๆ
ไอ้มันต้อง
อ้าวมันๆขนาดเลยลูกพี่
ถือเสียใส่โตก็เอามาให้ยายหน่อยหั่นปลาเก่าโต10โตมื้อนั้นรายได้เอามาใส่ตู้เย็นไว้เรากินหมด
พี่น้องเฮากำลังสร้างมองเขาคิวรอคิวอยู่
สิบ่ได้หมู่ก็ตัวหนึง 120ว่าสิได้ลูก
พ่อคำเพชรสิประมาณเที่ยงพุ่นล่ะไปฮอดพี่น้องจะสิฮอดได้คิวมาสวยแน่
มองปลามองปลาบ่มีเพราะเขาเพชรจังสิลง
อัน เออน้ำเที่ยงแล้วป้างดป้ายางพุ่น
เออ
อันพ่อใหญ่ตุนเพิ่นนอนแล้วเพิ่นเอาไปสองรอบละ
ไปเขาเพชรเพิ่นสิลงได รอบเดียว
รอบเดียวเกือบ30 โล
อืม
เออ โอ
เอาคู่มือ้อีดอกไผสิบ่เอา
เดี๋ยวมืออีกแล้ว เอาเว้าเว้าเว้า
ไผสิบ่เอาไว้เขาเพชรเอ้ยมาหาปลาเลยเพิ่นมาหา
เออหาปลาข่อยก็ยอมข่อยว่านี่มื้อนี้ก็สิยอมหมู่คือเก่าหั่นล่ะ อุ้ย
ใส่หม่องเก่ามาขายนี่นะ
โอ้ยสิขายให้อีหลีนั่นแหละ
เด้ทีมอยู่คั่นดิ
อันนี้
ทิมแล้วบ่
แสงมันมูลอยู่หั่น
บ่แล้วจะเอาไปเปิดหินว่ากระทิมล่ะ
อันนี้เอาไหม
เออ พอน้ำมันนี่มื้อเช้านี่เอาไปเปิดหินลุ่ม มาดูแลบ่ก่อน
อันแล้วม่วนอยู่ในหันได้ในเสา เออ
โอ้ดีแล้ว
เออแล้วแต่เจ้าแล้ว พูดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ที่น้ำโขงน้ำโขงก็ลดลงดีบาดเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ พูดพี่น้องเอ้ยปลา มอง
เก่าถือเก่า
ถือคือเก่ามีคือเก่า ปูปลาหน้าน้ำแต่มันเป็นตาดเป็นหาดน้ำลดลงนี่สนุกนั่งสนุกนางแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศดีที่คือเก่าหั่นล่ะครับผมน้ำโขงก็ลดลงปลาโขงก็มีคือเก่า แต่ว่าเพิ่นได้แต่เช้าเพิ่นก็ขายไปเบิดแล้วล่ะ ผู้ใดก็ได้ เอาครับผมไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้เนาะ ปลาไปเรื่อยจักหน่อยกับพ่อใหญ่โคดเข้ามาก็เบิ่งพ่อใหญ่โคดอีกครับผม
ร้านตกลงมันออกมาแล้วบ่
ไปพี่น้อง ไปเบิ่ง หนุ่มแซมเอาเขามานักขนาดว่าซั่นจนบ่มีหม่อง อันเลยปลา พุ่น เขาเจ้ามาซุ่มกันอยู่พี่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง พุ่น โอ้ เฮ้ย
แต่เหงาจนหัวปลายกึก
เฮ้ยพี่น้องพ่อกับลูก ใช้พ่อใหญ่เถิกจะเอาไปเบิดแล้วบ่
บ่มี
บ่มีพ่อใหญ่เราว่าบ่มีเขาล่ะ พี่โอ้มีแต่ใบเก่งแม่ใหญ่ๆบานนี่ ใช้ผู้ใดคือมาอันแต่พ่อกับลูกจะได้เอาหยังเขาเจ้าเอาหยังไว้เฮ็ดวีซ่าอาคม
มีหนวดนาคนะเป็น
ตู้พี่น้องเอ้ยพุ่น
ลักหนวดนาคบ่ตุนบ่
พูนพี่น้อง มีแต่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ยพูนสุดลงมองบ่มีอันเลย
เป็นลักหนวดนาค
โอ้ยพุ่นพ่อกับลูก พ่อกับมานพ่อแห้งล่ะ มันขึ้นมาใส่จังได๋ล่ะบาด
เอ้ยมีตัวใหญ่ๆซ้ำ
มันบ่หนักคึกบ่แซ่บเอ้ย หนักได้อัน
ย่านมันคือลอง
โอ้
มื้อเช้าอยู่
บ่าวแซม
อีกอย่างหนึงบาท
ปล่อยเพิ่นปล่อยไปให้
อีกอย่างหนึงก็บาทห้างขนาดบาทนี่ โอ้ว่า
โอ้
กูเช้าถึงมองมันยังบ่ทันได้ตกเนี่ย
ปลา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  ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็มีอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิได้เบิดทุกคนเด้อครับผมผู้มานก็แนวนี้ได้นี่ผู้บ่มานก็บ่มีแต่ว่าพ่อกับลูกนี่มานแต่เช้าก็เอาไปล่ะมานไปล่ะ มารอบค่ำนี่ก็เอาอีกพ่อกับลูกนี่พี่น้องเอ้ยสร้างเป็นมื้อนี้พ่อกับลูกมานคัก เจ้าเพิ่นเอาวีซ่าหยังให้กันสองคนพ่อกับลูกเพิ่น
ว้ายพากันเฮ็ดหยังล่ะ
โพดละโพดละโพดละ อุ้ยเพิ่นบ่พดใส่กระสังดอกเพิ่นถิ่มมาใส่เรือเลยว่าลองนี่เพิ่นเมื่อแล้ว ค่ำแล้วเมื่อซ้ำบาดนี้ พี่น้องเอ้ย
เพื่อนหั่นล่ะ
เอ้ยหั่นล่ะจังว่า เออ อุ้ยพี่น้องเอ้ยพอกับเพชรกะอุกย่านได้ยีดอกนี่10 15โลเนาะ ประมาณ15 16โลพุ่นละนี่ลองนี่พี่น้อง ลองเดียวมีแต่ปลาหนังปลามีแต่ปลาเกล็ดเฮานี่ล่ะปลาเปลี่ยนปลานี่เฮาพี่น้องเอ้ยปลาเปลี่ยนปลาอีเก่ง หุบใส่กระสอบอย่างเดียวปลานี่หมานคักหมานคัก ตั้งแต่เช้ามาหาค่ำนี่บ่ถึง30โลแล้วบ่บ่าวแซม ถึงบ่ถึงบ่ ไกลเลยนะเฮาอ่ะ ลองนี่มันก็15 16โลได้เด้นี่14โลล่ะพี่น้อง เออลองนี่มื้อนี้รวมแล้วก็35หา40โลพุ่นแหละบ่าวแซมนี่ ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้วเบิ่งล่ะ โหดละโหดละ ถือลูกถีบพี่น้องเอ้ยเอเล่เลยปลาเฮ้ยพอก็เผ็ดบ่พอน้ำเพิ่นบ่เนาะ เออเอาครับผมเอาหมานหมานตัวผู้ใดหมานกับหมานอยู่จังซี่ละ ครับ พี่น้องเอ้ย มาพ่อใหญ่โคตรเฮาก็หมานอีกแล้วเด้นี่ พ่อใหญ่แหล่มานั่งหัวเรือพ่อใหญ่โคตรพี่เพิ่นบ่หมานมื้อนี้พ่อใหญ่แหล่ เออเพิ่น <laughs> เจอที่ลูกเย็บ พ่อใหญ่คดหมานอีกแล้วพี่น้อง เข้ามาว่างั้น ซอยกันปลดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่คดหมานหมานคือเก่าแล้วนี่
เสียยังว่าได้ร่องละโล 2 โลอยู่นี่
พ่อใหญ่คดหมานขนาดยิ้มหัวหากอากอากเลย พ่อใหญ่คดเฮาลองนี่ ได้อยู่ดอก เพิ่นรอเมฆใน รอสุดท้ายเพิ่นแล้วนี่
บ่ได้ไล่แม่มหมด
7-8 โลอยู่ดอกพ่อใหญ่คดนี่ พี่น้องเอ้ย พุ่น ลูกหลานซอยกันปลด ฮะ แต่เขามาตอนใดซ้ำ พ่อคำเพชรก็ยังไปส้มพ่อใหญ่แซมก็อยู่ หาปลาหมานขนาดพ่อใหญ่คด หากบ่หลายนำเพิ่นดอก แต่ว่าก็ถือยังไข่ พี่น้องเอ้ย พุ้น อุ้ย อยู่พื้นเรือพุ้น มานมานมานนะ นี่ของพ่อคำเพชรนี่พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งแน่ เพิ่นได้บักหลวงมาลายนี่ พ่อคำเพชรนี่ นี่ นี่ นี่พ่อคำเพชรนี่พี่น้อง นี่ของพ่อคำเพชรนี่
คลองนี่ โอ้ย เออ ถือดี
หลายใส่ลองเดียว ถือปุ่มเดียวจังหวะ เออ
บ้านใส่รอบพาเนี่ยเรื่องนี้นะนี่
อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่ผู้หมานอยู่ดอก ยกเว้นพ่อคำเพชรเด้อ ยกเว้นพ่อคำเพชรผู้เดียวนี่บ่หมาน มาลุ้นเบิ่งลองนี่ละ ลองสุดท้ายมาลุ้นเบิ่งลองนี่ละ มื้อนี้หมานบ่หมานก็มาลุ้นกันลองสุดท้ายแล้วพ่อคำเพชรก็ได้
บ่ถ่ายแล้ว
ฮะ เอาค่ำแล้วมันนักสิบ่ได้ค่ำที่หมู่ก็สิไปกันที่คิวมัน
เต็มถุงแยงเลย
โหดเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
ลงมาตี 2 ก็เตืออยู่หัวเดียว
เจ้าบ่ วังเช้านี่บ่ บ่ เอ้า พี่น้อง พ่อใหญ่คดหมานล่ะ ยกดูพ่อใหญ่ ยกดูอันด่างเจ้าหั่น ยกดูหั่น ยกโซ่ดูพี่น้องเฮาดู โถ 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 มัน 10 โลเด้อ
4-5 โลนี่แหละ
โอ้ย 7-8 โลพุ้นเด้อนี่เด้อ พ่อใหญ่คด พุ้นน่ะพี่น้อง เออ โอ้โห ได้หลายเด้อพี่น้อง ปลามื้อนี้เนาะ ยามปลาขึ้นก็แบบนี้แหละครับ ยามปลามันขึ้น ยามปลาโขงขึ้นเนาะ อ่ะ พี่น้อง
ยังหมู่จักอันก็ยังไข่จกเจือ
ได้จกเจือเนาะพ่อใหญ่เนาะ มาเบิ่งบาดนี้ ลูกเขยพ่อใหญ่คดเข้ามาอีกแล้วเด้พี่น้อง ติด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 กันเข้ามาเลย ลูกเขยกับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าปลดแล้วพอดี ลูกเขยซ้อนเข้ามาอีกแล้ว ซ้อนเข้ามาอีกแล้ว ลูกเขยพ่อใหญ่คด บ่ได้ปลดเลยว่าซั่น สาเหตุบ่ได้ปลดแนวใดน้อ ห่วย สิว่าซั่นบ่จักเว้ย 4 วาโลดละหั่น
ฮะ
เต็มที่เลยของแสง
คุณ ยังจักว่า
ฮะพี่น้องบ่มีบ่มีบ่าวอันบ่มีพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาทิดแสงเขามาแล้วทิดแสงเขามาแล้ว บ่ได้ติดเครื่องดอกพายเขามานี่ก็ปลาเต็มม่องพี่น้องเอ้ยทิดแสงมื้อนี้มานคัก
เห็นบ่มามา
มันบ่ถือเลิกดอกมันถือจนตื่นนี่เบิ่งแล้วมาแล้ว เออแสงบ่ได้ย้อนเลิกดอก อันนั้นก็เอาหนักคือกัน
ถ้าแม่นว่าเจ้ามาถึงสอง
โอ้ยทิดแสงพี่น้องเอ้ยพุ่น ปลาปลาปลา ลองนี่นักเลยทิดแสง
เนี่ยสร้างหัวมันหลายอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
บ่มี
พี่น้องเอ้ย ปลดปลดปลด ปลดถิ่มใส่เรือหั่นล่ะเบิ่งล่ะ
เรือนี่นะ
มันบ่ไปไสดอกว่านี่ลองนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยหมานตัวผู้หมานเนาะ เอาพี่น้องเอา เอาลองนี่ตัวเฮาก็ได้
ย้อนเลิกก็เถื่อนะจำจะว่า
เออแสงบ่ได้ย้อนเลิกดอกแต่ของข่อยมันพอย้อนซ้ำหันไปถือขาวลุ้มข่อยก็เลยเอาลงอีก มาฟังเบิ่งลองนี่ละ
สามนั่นละว่าเบิ่งค่ะ แต่สิว่าสามก็ มันก็สิสองก็มันบ่ถึงสอง
มันบ่ถึงสองดอกคันอยู่ตัวเก่าหั่น
บ่นะ
บ่ได้เอาลงมันเฮ็ดแล้วแหละสิมาเรียนนี่บ่แน่
บ่มันสู้แต่อยู่เทิงนะมันแปลกๆมันก็สู้นะ ตั้งตั้งตั้งอยู่
เลียนขวดเพิ่นขนาดเลย
หมอนั่นตั้งกล้องคือกันเธอก็ได้พุ่น ตั้งกล้องได้สู้นขนาดแล้วสามว่าปลาอยู่ดอกของมันฮะ มันย้อนฮะ
กล้าเขาใกล้คือหมู่เนาะ
อ่ะพี่น้องเอาปลาหลายอยู่ตอนแรกมื้อนี้ ท่านหอดรอบพอกำเพชรดอกหอดรอบพอกำเพชรก็สิคือกันนี่ล่ะพี่น้องจังคอยมาชมจังคอยมาชมครับผม จะคอยมาชมลองพอกำเพชร ปลดปลาซอยติดแสงก่อน พี่น้องเอ้ยชมบรรยากาศ <coughs> พี่น้องเฮาลองมองไล่มองเด้อครับช่วงแรงช่วงค่ำเนาะ มีแต่ผู้มันมาน <coughs> ผู้ใดเขามากับมานเบิด โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พญาเลียนแหงมานแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น พญาเลียนย้อนมองใส่ปลาเลยเอเล่เลย
ฮะ
โอ้มันย้อนจะได้หมอย้อนเลิกบ่ <laughs> ย้อนเลิกได้นี่ มันถืกอยู่ 2 วา 3 วาพี่ปลา ลองเฮาก็เป็นจั่งซั่นบาด
แล้วเส้นกำลังเฮ็ด
สี่แล้วของกาใส่ปอมหลุดก่อยเด้ ปอมหลุด <laughs> มันปุ่มอยู่หั่นปุ่มเดียว จะได้ช่วงนั้นเนาะ
สองลำนี่นำกันเลย บักส่งกัน 4 วา
แสงมันบ่พอ 2 วา <laughs> เขาแสง มาถืก มาถืกก็ตื่นได้บาดนี่
แม่นนะ ตังมันบ่มา
มันแต่
เฮ็ดจั่งใด
บักส่งก็ 4 วาบ่ได้ น้ำกรด
เฮาก็บ่จักกันแล้วเฮาก็ได้
หัวบ่ยอด 4 วาเว้ย
เอ้า พี่น้อง เป็นน้ำย้อนเลิกบ่หรือจั่งใด ปลามันเบิดบ่หรือจั่งใด เอ้า พ่อคำเพชรแล้วมาลุ้นพ่อคำเพชรเด้อ ย้อน 4 วาคือกัน 4 วาพ่อคำเพชรนี่ 5 วาพ่อใหญ่แสง <laughs> เออ อีหลีนะ ปลานี่ เอ้า ยุคไผยุคมัน แล้วยุคข่อยมัน 4 วา มันสิเข้าได้บาดนี่ เธอสิบ่ได้นี่บ่จักซาวหมอเรียน <coughs> โอ้ย
ให้มึงได้ไป
ไอ้ไม่ใช่ เล็กตัวกับมัน
ย้อน 4 วา
เลยปลา
เลยปลา ใช่ พ่อใหญ่เธอเขาว่าหมานมีแต่ปลาแม่ใหญ่ๆ ยังไข่ตัวเว้ย ได้สามตัว ฮะ บ่ได้แซมจักเทื่อนะ โอ้ย มื้อนั้นกินได้แต่หมู่มันซื่อๆ อันนี้ข่อยเอาลง 4 วา บ่มีปลา ข่อยกับหมอเลียนพากันเอาลง 4 วา
จังจอตาดี
เม็ด พี่น้องเอ้ย
4 ขวด 5 ขวด
แห่พ่อใหญ่สวย
ใจเดียวมันลงไปเลยนี่เนาะ
ของเจ้าได้
7 โลได้อยู่ดอก มันตัวใหญ่ ปลามันตัวใหญ่ ปลาซ้ำนี่
จะพูดเป็นมันๆ พี่น้องเอ้ย
ยังอยู่เด้ พ่อใหญ่ตัว
มานมานมาน ผู้ใดก็ได้ บ่มานแต่พ่อคำเพชรนี่ละ จนบ่กล้าถ่ายลงช่องให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่มานหลาย บ่กล้าถ่ายลงหยังก็ได้มื้อนี้ พู้น ผู้เพิ่นมานเสื้อแดงๆ พู้น เสื้อแดงๆ เขียวๆ แม่นเบิดละ มานเบิดคนละพี่น้องอยู่นี่ บ่มานแต่พ่อคำเพชรนี่ได้ผู้เดียวได้ ได้ปลา 2 กิโล เพิ่นได้ผู้ละ 20 กิโล อุ้ย โพดโพดโพด ยอมละ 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 พ่อคำเพชรนี่